สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูตัว eGPU นะครับ หรือว่าการ์ดจอแบบภายนอกนั่นเอง เนื่องจากว่าอย่างเช่นโน้ตบุ๊กทำงานนะครับ อย่างของผมจะเป็น Lenovo ThinkPad นะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กที่ไว้สำหรับทำงานหรือว่าราคาถูกๆหลายรุ่นเนี่ย มันจะไม่มีการ์ดจอนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการ์ดจอ on board แต่ว่าจะไม่มีการ์ดจอแบบพวก NVIDIA หรือว่า ATI อะไรพวกนี้ให้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยผมใช้คู่กับตัวการ์ดจอ Gigabyte นะครับ 1050 Ti แล้วก็ตัวบอร์ดของมันเนี่ย ผมจะใช้เป็นตัวของ ADT-Link นะครับ อันนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณตัวบอร์ดอย่างเดียวก็ 3,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็การ์ดจอนี้ผมซื้อมามือ 2 ก็ 3,000 กว่าบาทเช่นกันนะครับ รวมๆก็ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 อันนี้ก็ราคาแล้วแต่ร้านนะครับ ในส่วนของตัวบอร์ดเนี่ย ผมจะใช้เป็นเวอร์ชัน Thunderbolt 3 นะครับ ซึ่งเจ้าบอร์ดตัวเนี้ยมันมีให้เลือกอยู่หลายรุ่นนะครับ จะมีทั้ง interface แบบพอร์ตแบบ Thunderbolt 3 แล้วก็ PCI นะครับ อันนี้ก็เลือกได้ตามความเหมาะสม โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะใช้ Thunderbolt 3 เนื่องจากว่ามันง่ายนะครับ ง่ายต่อการใช้งานและง่ายต่อการติดตั้งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไอ้พวกพอร์ต PCI เนี่ยเราต้องถอดเครื่องออกมานะครับ เพื่อเสียบกับด้านหลังใต้บอร์ดนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของตัว Thunderbolt 3 เนี่ย อันนี้กรณีที่เราทำการติดตั้งตัว eGPU แล้วก็ลง driver ต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย อย่างตัว NVIDIA เองเนี่ย มันจะมีโปรแกรมตัวนี้นะครับ เมื่อเราคลิกแล้วเนี่ย มันจะมีแสดงหน้าต่างด้านนี้ออกมา ซึ่งเราสามารถคลิก disconnect GPU ได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นในลักษณะของ plug and play นะครับ เมื่อเรากด disconnect เนี่ย เราก็สามารถดึงพอร์ต Thunderbolt 3 เนี่ยออกจากเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเสียบเข้ามาแล้วก็ enable เพื่อใช้งานต่อได้ทันทีนะครับ ซึ่งมันจะสะดวกมากกว่า แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่า interface แบบอื่นนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ